ณ เมืองเล็กๆ แห่งหนึ่งในอิตาลี ที่ซึ่งมีแสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องลงมากระทบหลังคากระเบื้องดินเผาสีแดง ทอดเงายาวบนถนนที่ปูด้วยหินกรวดเก่าแก่ มีบ้านเรือนที่สร้างด้วยอิฐและปูนฉาบสีพาสเทล เรียงรายกันเป็นแนวยาว ทำให้เมืองนี้ยังคงเสน่ห์ของยุคกลางไว้อย่างสมบูรณ์แบบ ในทุกเช้า กลิ่นหอมของขนมปังอบใหม่จากร้านเบเกอรี่ลอยฟุ้งไปทั่วตรอกซอกซอย เสียงของแม่ค้าตะโกนเรียกลูกค้าในตลาดกลางเมืองผสมกับเสียงดนตรีจากนักดนตรีเรกที่บรรเลงบทเพลงด้วยกีตาร์ ชาวเมืองเดินขวักไขว่ไปมา บ้างเร่งรีบไปทำงาน บ้างจับจ่ายใช้สอยสินค้าสดใหม่จากตลาด ท่ามกลางความมีชีวิตชีวาของเมืองนี้ มีร้านค้าเล็กๆ แห่งหนึ่งตั้งอยู่ริมถนนสายหลักของเมือง ร้านค้าหลังนี้เป็นของชายวัยกลางคนที่ชื่อว่ามาโก ชายผู้เป็นที่รักของชาวบ้าน ด้วยนิสัยขยันขันแข็งและซื่อสัตย์ ร้านของเขาจึงเป็นที่รู้จักไปทั่วเมืองว่าเป็นสถานที่ที่สามารถหาซื้อเครื่องเทศ น้ำมันมะกอก และขนมปังอบใหม่ที่ดีที่สุดในย่านนี้ได้ มาโกเป็นชายวัยกลางคนที่มีรูปร่างไม่สูงนัก ผมของเขาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเทาเล็กน้อย เพราะอายุที่มากขึ้น แต่ดวงตาของเขายังคงเปล่งประกายด้วยความมุ่งมั่น ใบหน้าของเขามักจะมีรอยยิ้มเสมอ แม้ว่าจะต้องเหน็ดเหนื่อยกับการทำงานหนักทุกวัน แต่ช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา รอยยิ้มนั้นกลับจางหายไป มาโกนั่งอยู่ที่โต๊ะไม้เก่าแก่มุมร้าน มือหยาบกร้านของเขาพลิกดูหน้ากระดาษในสมุดบัญชี ดวงตาของเขาจับจ้องตัวเลขที่เรียงกันเป็นแถวอย่างเคร่งเครียด ปลายนิ้วลากไปตามตัวเลข และยอดเงินที่ต้องชำระ ใบหน้าของเขาหม่นหมองลงทุกขณะ ขาดไปตั้งขนาดนี้เลยหรือเขาพึมพำกับตัวเอง น้ำเสียงเต็มไปด้วยความวิตกกังวล ค่าใช้จ่ายของร้านเพิ่มขึ้นทุกวัน วัตถุดิบแพงขึ้น แต่ลูกค้ากลับลดลง คนในเมืองเริ่มใช้เงินอย่างระมัดระวังมากขึ้น เพราะเศรษฐกิจที่ตกต่ำทำให้ทุกคนต้องประหยัด แต่สิ่งที่หนักอึ้งยิ่งกว่าก็คือหนี้สิน เมื่อไม่กี่เดือนก่อน เขาได้ตัดสินใจกู้เงินจากเจ้าหนี้นอกระบบ เพื่อใช้ปรับปรุงร้านและสต็อกสินค้า เขาหวังว่าเมื่อร้านดีขึ้น รายได้ก็จะเพิ่มขึ้น และเขาจะสามารถใช้หนี้ได้ทันเวลา แต่ทุกอย่างกลับไม่เป็นไปตามที่คิด ดอกเบี้ยพอกพูนเร็วกว่าที่เขาคาดการไว้ มันเพิ่มขึ้นทุกเดือน ราวกับหลุมดำที่ดูดกลืนทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปไม่รู้จบ เขากำลังจมดิ่งลงไปในวังวนของหนี้สินที่ดูเหมือนไม่มีทางออก ในขณะที่มาโกกำลังครุ่นคิดถึงทางออก เสียงกระดิ่งที่ประตูหน้าร้านก็ดังขึ้นกริง มาโกเงยหน้าขึ้นจากสมุดบัญชี เห็นลูกค้าประจำบางคนเดินเข้ามาในร้าน เขาพยายามฝืนยิ้มและลุกขึ้นมาต้อนรับ ยินดีต้อนรับครับ มาเลือกดูสินค้ากันได้เลยนะ เขากล่าวด้วยน้ำเสียงที่พยายามทำให้สดใส ลูกค้าคนหนึ่งหยิบขวดน้ำมันมะกอกขึ้นมาพิจารณา มาโก ข้าได้ยินมาว่าพ่อค้าหลายคนในเมืองนี้กำลังเดือดร้อนเพราะเจ้าหนี้นอกระบบ พวกมันคิดดอกโหดมากจริงหรือ คำถามนั้นทำให้มาโกชะงัก เขาฝืนยิ้มแล้วตอบกลับไป อ่าใช่ ข้าก็ได้ยินมาเหมือนกัน หวังว่าทุกคนจะหาทางออกได้นะ เขาไม่อยากให้ใครรู้ว่าเขาเองก็ตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน แต่ในขณะที่เขากำลังพูดอยู่นั้น เขารู้สึกได้ถึงบางสิ่ง สายตาที่จับจ้องมาที่เขาจากนอกร้าน ตรงมุมถนนฝั่งตรงข้าม มีชายสองคนยืนอยู่ใต้ร่มเงาของอาคารหลังหนึ่ง พวกเขาสวมเสื้อคลุมสีเข้ม และหมวกเฟโดราที่บดบังใบหน้า แม้จะอยู่ไกล แต่เขารู้ว่าพวกนั้นกำลังจ้องมองมาที่เขา หัวใจของมาโกเต้นแรงขึ้น เขารู้ทันทีว่าพวกมันเป็นใคร คนของดอนลูเซียโน พวกมันมาจับตาดูเขา หลังจากลูกค้าคนสุดท้ายออกจากร้านไป มาโกก็ทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ ถอนหายใจออกมาอย่างหนักหน่วง ข้าจะทำยังไงดี เขาเหลือเวลาอีกไม่กี่วันเท่านั้น ก่อนที่เจ้าหนี้จะมาทวงหนี้ และเขาไม่มีเงินพอที่จะชำระมันได้เลย ท้องฟ้าด้านนอกเริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้มอมชมพู บรรยากาศของเมืองเริ่มสงบลง แต่ในใจของมาโกกลับเต็มไปด้วยพายุที่โหมกระหน่ำ เขารู้ว่าไม่ช้าก็เร็ว พวกมันจะมาหาเขา และครั้งนี้ พวกมันคงไม่ได้มาตัวเปล่า ในขณะที่แสงสุดท้ายของวันกำลังลับขอบฟ้า เงาของความโชคร้ายก็กำลังคืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆ เสียงระฆังของโบสถ์กลางเมืองดังขึ้นบอกเวลา6 โมงเย็น ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีส้มอมแดง เงาของตึกเก่าแก่ทอดยาวไปตามตรอกแคบๆของเมือง บรรยากาศที่เคยคึกคักในยามกลางวันเริ่มเงียบสงบลง เหลือเพียงแสงไฟจากร้านค้าไม่กี่แห่งที่ยังเปิดให้บริการ แต่มาโกรู้ว่าคืนนี้จะไม่ใช่คืนที่เงียบสงบสำหรับเขา หลังจากปิดร้าน มาโกเดินกลับเข้าไปในห้องด้านหลัง เขาหย่อนตัวลงบนเก้าอี้ไม้เก่าและกุมขมับ ความเครียดกัดกินหัวใจของเขาเหมือนเถาวัลย์ที่รัดแน่นขึ้นทุกวัน ข้าไม่มีเงิน แล้วข้าจะทำยังไงดี เสียงของความสิ้นหวังดังก้องในหัว แต่ยังไม่ทันที่เขาจะหาทางออก เสียงกระดิ่งหน้าร้านก็ดังขึ้นกริ๊ง มาโกสะดุ้งเฮือก เขาไม่ได้คาดหวังลูกค้าในเวลานี้ หรืออาจจะมาแล้ว เขาพึมพำกับตัวเอง ประตูไม้ค่อยๆ ถูกผลักออก เผยให้เห็นชายร่างสูงในชุดสูทสีดำ ตามมาด้วยชายอีกสองคนที่ยืนขนาบข้าง ดอนลูเซียโน ชายชราผู้ทรงอิทธิพลของเมือง ก้าวเข้ามาด้วยท่าทางสง่างาม แต่แฝงไปด้วยความน่าเกรงขาม เขาถอดหมวกเฟโดราออก ก่อนจะเดินไปหย่อนตัวลงบนเก้าอี้กลางร้าน โดยไม่ต้องรอคำเชื้อเชิญ มาโกรู้ดีวินาทีนี้ชะตาของเขาขึ้นอยู่กับคำพูดของชายตรงหน้า มาโก ดอนลูเซียโนเอ่ยขึ้นด้วยเสียงเย็นชา รอยยิ้มที่แต้มบนใบหน้าไม่ได้นำมาซึ่งความสบายใจแม้แต่น้อย ข้าแน่ใจว่าเจ้ารู้ว่าข้ามาที่นี่ทำไม มาโกกลืนน้ำลาย รู้สึกเหมือนลำคอแห้งผาก เขาพยายามสูดลมหายใจเข้าเพื่อเรียกสติ ก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงสั่นๆ ข้าขอเวลาเพิ่มอีกสักหน่อย ดอนลูเซียโน ข้าสัญญาว่าจะหาเงินมาคืนท่านให้ครบทุกเหรียญ เสียงหัวเราะเบาๆ ของดอนลูเซียโนดังขึ้น มันเป็นเสียงหัวเราะที่เย้ยหยันมากกว่าจะเป็นมิตร เจ้าพูดเหมือนกับว่าเจ้ามีทางเลือก เขาพูดพร้อมกับเอื้อมมือไปหยิบแก้วไวน์ที่ลูกน้องยื่นให้ จิบมันอย่างใจเย็น เจ้ารู้ไหมว่าหนี้ที่เจ้ายืมไปมันเพิ่มขึ้นทุกวัน มาโกกำมือแน่น เขารู้ดีว่าดอกเบี้ยของเจ้าหนี้นอกระบบไม่เคยมีคำว่า ยุติธรรม ดอนลูเซียโนวางแก้วไวน์ลงก่อนจะเอนตัวไปข้างหน้า ดวงตาของเขาเปล่งประกายเจ้าเล่ห์ แต่ข้าก็เป็นคนที่มีเมตตาเสมอ มาโกเงยหน้าขึ้น รู้สึกเหมือนมีความหวังเล็กๆก่อตัวขึ้น บางทีข้าอาจมีทางออกให้เจ้า แต่คำพูดถัดมาของดอนลูเซียโน กลับทำให้เลือดในกายของมาโกเย็นเฉียบ ข้าจะลบหนี้ของเจ้าให้หมด ถ้าเจ้ายกลูกสาวของเจ้าให้มาแต่งงานกับข้า ได้ยินดังนั้นหัวใจของมาโกหล่นวูบ อาเดลีนาลูกสาวของเขา ภาพของเด็กหญิงตัวเล็กๆ ในอดีตที่เคยวิ่งเล่นอยู่ในร้าน ภาพของเธอที่เติบโตขึ้นเป็นหญิงสาวที่เข้มแข็งและฉลาดหลักแหลม เขารู้ดีว่าชีวิตของเธอมีค่ามากเพียงใด เขาจะไม่มีวันขายลูกสาวให้ใครไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม เป็นไงมาโก ดอนลูเซียโนยิ้มมุมปาก เจ้าคิดว่ามันเป็นข้อเสนอที่ดีใช่ไหม มาโกกัดฟันกำหมัดไว้แน่นจนเล็บจิกเข้าไปในฝ่ามือ ไม่คำปฏิเสธของเขาดังก้องไปทั่วร้าน เสียงของมันเต็มไปด้วยความเจ็บปวด และความแน่วแน่ รอยยิ้มของดอนลูเซียโนค่อยๆ จางหายไป เขาถอนหายใจและลุกขึ้นจากเก้าอี้ ก่อนจะตบไหล่มาโกเบาๆ ข้านับถือในความรักที่เจ้ามีต่อลูกสาว เขาพูดเสียงเรียบ แต่เจ้ารู้ไหมมาโก คนที่เป็นหนี้ข้าแล้วยังดื้อรั้น ไม่เคยมีจุดจบที่ดีนัก ก่อนออกจากร้าน ดอนลูเซียโนหยุดที่ประตูแล้วหันกลับมามองมาโกเป็นครั้งสุดท้าย เจ้ามีเวลาจนถึงคืนพรุ่งนี้ หากไม่มีเงินข้าจะกลับมา และข้าจะไม่มาตัวเปล่า สิ้นคำพูดนั้น เขาหันหลังเดินออกไป ลูกน้องของเขาหันมามองมาโกเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะปิดประตูตามหลัง เสียงกระดิ่งที่ดังขึ้นเป็นเสียงที่เยือกเย็นที่สุดที่มาโกเคยได้ยิน เขาทรุดตัวลงกับพื้นกุมศีรษะด้วยความสิ้นหวัง ข้าจะทำยังไงดี ข้าจะปกป้องอาเดลีน่ายังไง เวลาของเขากำลังหมดลงอย่างรวดเร็ว ข้าจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้น เสียงของมาโกยังดังก้องอยู่ในหัวของอาเดลีน่า ขณะที่เธอนั่งเงียบเงียบอยู่ในห้องใต้หลังคาของร้านค้า แสงจันทร์ลอดผ่านหน้าต่างไม้เล็กๆส่องกระทบใบหน้าของเธอที่เต็มไปด้วยความคิด เธอได้ยินทุกอย่าง ทั้งคำขู่ของดอนลูเซียโน คำวิงวอนของบิดา และความสิ้นหวังที่แผ่กระจายไปทั่วร้าน เธอรู้ดีว่าพ่อของเธอ รักเธอมากแค่ไหน และเธอเองก็รักพ่อมากพอที่จะไม่ยอมให้เขาเผชิญชะตากรรมนี้เพียงลำพัง เธอจะไม่ยอมแต่งงานกับดอนลูเซียโนเด็ดขาด แต่จะทำอย่างไรล่ะ คืนที่เต็มไปด้วยความคิด อาเดลีนาลุกขึ้นจากเก้าอี้ เดินไปเปิดกล่องไม้เก่าที่อยู่ตรงหัวเตียง ข้างในมีจดหมายเก่าๆ ที่แม่ของเธอเคยเขียนถึงพ่อ ภาพถ่ายของครอบครัวก่อนที่แม่จะจากไป และก้อนกรวดสีขาวก้อนหนึ่ง เธอยิ้มจางๆ ความทรงจำในวัยเด็กหวนกลับมา หินก้อนนี้หมายถึงโชคดี แม่เคยบอกเธอแบบนั้น แต่คืนนี้เธอรู้ดีว่าความโชคดีอย่างเดียวคงไม่พอ และเธอก็ต้องการไหวพริบด้วย เช้าวันรุ่งขึ้น อาเดลีนาตื่นขึ้นมาเร็วกว่าปกติ เธอเดินออกไปยังลานหน้าร้านค้า ก้มลงเก็บก้อนกรวดที่กระจัดกระจายอยู่เต็มพื้น เลือกเฉพาะก้อนที่มีขนาดใกล้เคียงกันที่สุด จากนั้นเธอเดินไปที่หลังร้าน หยิบกระเป๋าผ้าที่เคยใช้ใส่สมุนไพรออกมา เธอค่อยๆหย่อนก้อนกรวดสองก้อนลงไป แต่เป็นก้อนสีดำทั้งคู่ ใช่แล้ว เธอกำลังจะใช้กลโกงเดียวกับที่ดอนลูเซียโนเคยใช้กับลูกหนี้คนอื่นๆของเขา เธอยิ้มมุมปาก แม้จะรู้สึกตื่นเต้นและกังวล แต่เธอก็มั่นใจว่าถ้าทำให้แนบเนียนพอ แผนนี้จะช่วยให้เธอและพ่อรอดพ้นจากเงื้อมมือของเจ้าหนี้จอมเจ้าเล่ห์ได้ และเธอก็รู้ว่าดอนลูเซียโนเป็นพวกที่ชอบเล่นเกม แต่ครั้งนี้เขาจะเป็นฝ่ายโดนเล่นซะเอง และแล้วในคืนสุดท้ายก็มาถึง เสียงระฆังโบสถ์ดังขึ้นอีกครั้ง เวลาล่วงเลยมาจนถึง6 โมงเย็น บรรยากาศของเมืองก็เริ่มเงียบสงัดลงอีกครั้ง แต่ในใจของมาโกกลับเต็มไปด้วยพายุแห่งความกังวล ไม่นาน ประตูร้านก็ถูกผลักเปิด ดอนลูเซียโนก้าวเข้ามาด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ตามแบบฉบับของเขา ด้านหลังมีลูกน้องร่างกายกำยำสองคนยืนกอดอก เฝ้ามองอย่างเคร่งขรึม มาโกข้ามาตามสัญญา มาโกกำหมัดแน่น ในขณะที่อาเดลีนายืนอยู่ข้างๆ เขาอย่างสงบ เรามาตกลงกันเถอะ ดอนลูเซียโนเอ่ยขึ้น ข้าจะให้เจ้ามีทางเลือก เขาหยิบถุงผ้าออกมา จากนั้นก็หย่อนก้อนกรวดสองก้อนลงไป โดยที่ไม่มีใครสังเกตว่ามันเป็นก้อนสีดำทั้งคู่ แต่มีเพียงอาเดลีนาที่รู้ เพราะเธอก็เตรียมกลอุบายเดียวกันไว้แล้ว ให้เจ้าเลือกหยิบก้อนกรวดจากถุงนี้ ดอนลูเซียโนอธิบาย ถ้าเป็นสีขาวเจ้ากับพ่อเจ้าจะเป็นอิสระ แต่ถ้าเป็นสีดำ เขาหัวเราะในลำคอเบาๆ ก่อนจะมองมาที่อาเดลีนาเจ้าต้องแต่งงานกับข้า มาโกแทบจะก้าวเข้าไปขวาง แต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไร อาเดลีนากลับยิ้มบางๆ แล้วเดินไปหยิบถุงผ้านั้นขึ้นมา เธอล้วงมือเข้าไปค่อยๆหยิบก้อนกรวดขึ้นมา แต่ในวินาทีที่ทุกคนกำลังจับจ้องอยู่นั้น เธอเผลอทำมันหล่นลงพื้น โอ้ก้อนกรวดกระเด้งไปกระจายอยู่ท่ามกลางกรวดอีกนับร้อยที่ปูอยู่บนลานหน้าร้านทำให้แยกแยะไม่ได้เลยว่าก้อนที่เธอหยิบมานั้นเป็นสีอะไร สีหน้าของดอนลูเซียโนเปลี่ยนไปทันที เขารีบก้าวเข้าไปข้างหน้า เจ้า แต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไรอาเดลีนาก็ชิงพูดขึ้นก่อน ไม่ต้องกังวลค่ะ เรามีวิธีพิสูจน์ง่ายๆ เธอชี้ไปที่ถุงผ้าที่เหลืออยู่ในมือของดอนลูเซียโน เราก็แค่เปิดถุงดูสิคะ ถ้าก้อนที่เหลือเป็นสีดำ นั่นก็แปลว่าก้อนที่ฉันหยิบขึ้นมาก่อนหน้านี้ต้องเป็นสีขาว ทุกคนในร้านเงียบกริบสีหน้าของดอนลูเซียโนซีดเผือด เขาตกหลุมพรางของตัวเอง เพราะในถุงที่เหลืออยู่มันเป็นก้อนกรวดสีดำ หากเขาบอกความจริง นั่นก็หมายความว่าเขาจงใจโกงตั้งแต่แรก แต่หากเขาเล่นตามเกมของอาเดลีนาก็หมายความว่าเธอชนะ และเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากปล่อยพวกเขาไป หลังจากเงียบไปครู่หนึ่ง ดอนลูเซียโนก็ถอนหายใจหนักๆ และฝืนยิ้มออกมา ดูเหมือนว่าเจ้าโชคดีจริง ๆ เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่แฝงไปด้วยความไม่พอใจ แต่ก็ต้องจำใจยอมรับความพ่ายแพ้ เขาหันไปส่งสัญญาณให้ลูกน้อง เราไปกันเถอะ ดอนลูเซียโนเดินออกจากร้านไปพร้อมกับลูกน้องของเขา เมื่อทุกอย่างจบลงมาโกหันมากอดลูกสาวแน่น น้ำตาเอ่อล้นออกมาด้วยความโล่งใจ ลูกพ่อเจ้าฉลาดเหลือเกิน อาเดลีนายิ้มให้บิดาก่อนจะพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความหมาย พ่อคะบางครั้งชีวิตไม่ได้มีแค่สองทางเลือกหรอกค่ะ แต่เราสร้างทางเลือกของเราเองได้เสมอ